ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมครับผมเมฆบาก้าครับผม วันนี้นะครับเราอยู่ที่แปลงอ้อยตอนะครับผมหลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีการทำรุ่นฝังปุ๋ยนะครับผมแล้วในแปลงเนี่ยณขณะนี้นะครับผมก็คือดินเนี่ยมีความชื้นนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ตามมาหลังจากที่แปลงอ้อยตัดเสร็จแล้วเจอฝนเนี่ยครับก็คือวัชพืชใช่ไหมครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการกำจัดวัชพืชนะครับที่ปลอดภัยต่ออ้อยในลักษณะอ้อยตอที่ยังเล็กอยู่นะครับผมสูงระดับประมาณหัวเข่านะครับผมโดยการฉีดในยาคุมและก็ฆ่าในครั้งเดียวนะครับให้จบในขั้นตอนเดียวนะครับผมในแปลงนี้เนี่ยมีลักษณะของเบี้ยหญ้านะครับที่งอกขึ้นมา ประมาณนี้นะครับผม ลักษณะของเบี้ยหญ้านะครับสองสามใบนะครับมีทั้งใบแคบแล้วก็ใบกว้างนะครับผมเราจะใช้ตัวยาตัวไหนนะครับที่จะตอบโจทย์นะครับอ่าแล้วก็ปลอดภัยต่ออ้อย มากที่สุดนะครับผมโดยตัวยาที่จะใช้นะครับจะมีอยู่สามตัวยาหลักๆนะครับผม ก็คือนะครับ ตัวยาบีคาโนนะครับตัวนี้เป็นยาคุมที่สามารถฉีดทับอ้อยได้นะครับผมบีคาโนนะครับผมเป็นยาคุมที่ปลอดภัยต่ออ้อยนะครับผมแล้วก็มีระยะในการคุมที่ยาวนาน สี่ถึงห้า เดือนนะครับผมต้นทุนต่ำนะครับผมสำหรับตัวยาคุมบีคาโนนะครับผม แล้วนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของส่วนผสมที่จะมาใช้ในการกำจัดวัชพืชที่เป็นเบี้ยหญ้าที่งอกขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวยาบาก้ารอน นะครับผมบาก้ารอนนะครับหรือว่าไดยูรอนนะครับบาก้ารอนหนึ่งขวด นะครับ อีกหนึ่งตัวยานะครับเนื่องจากว่าแปลงนี้เนี่ยมีลักษณะของวัชพืชใบกว้างที่งอกขึ้นมานะครับผมทั้งใบกว้างแล้วก็พวกมายาลาบนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพวกเครือเถาต่างๆที่งอกขึ้นมาในต้น ในแปลงของเรานะครับผมเราก็จะใช้ตัวยา ไซทอนมิกอีกหนึ่งตัวยานะครับที่จะช่วย ฆ่าลักษณะของพวกหญ้าใบกว้างในกลุ่มนี้ให้จบไปในครั้งเดียวนะครับผม มาถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการผสมนะครับในส่วนของตัวยาในชุดสูตรนี้นะครับผมเราจะใช้ตัวยาสามตัวนะครับก็คือไซทอนมิกนะครับ ไซทอนมิกเนี่ยจะใส่ผสมก่อนนะครับในปริมาณน้ำที่เราเติมมาก็คือน้ำสองร้อยลิตรนะครับผมโอเคครับเราจะใช้ไซทอนมิกเนี่ย หนึ่งขวดนะครับ ครับผม ไซทอนมิกหนึ่งขวดนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ อ่าตามด้วยตัวยา บาก้ารอนนะครับหนึ่งขวดต่อน้ำสองร้อยลิตรและก็บีคาโน อีก หนึ่งฝาตวงนะครับผม นะครับในถังสองร้อยลิตรหนึ่งชุดนี้จะฉีดได้ประมาณสองไร่ถึงสองไร่ครึ่งนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยครับก็จะช่วยในการคุมและก็ฆ่าลักษณะของเบี้ยหญ้าในครั้งเดียวให้จบนะครับสามารถที่จะใช้บูมสเปรย์นะครับกลางปีกฉีดทับอ้อยได้เลยนะครับฉีดในลักษณะที่ดินมีความชื้นนะครับตัวยาจะออกฤทธิ์เห็นผลได้อย่างดีที่สุดนะครับผมสำหรับในสูตรนี้ โอเคครับแล้วก็ตามด้วยบิคาโน่อีก หนึ่งฝาตวงนะครับ ต่อน้ำสองร้อยลิตร หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการคนตัวยานะครับ ให้แตกตัวนะครับในถังนะครับแล้วก็ทำการ ฉีดได้เลยนะครับ ครับนี่ครับเราก็ทำการฉีดนะครับได้เลยนะครับเราใช้บูมสเปรย์นะครับโดยใช้หัวฉีดผสมอากาศนะครับสองพัดนะครับ ลักษณะในแปลงนะครับก็จะมีในส่วนของ เบี้ยหญ้านะครับที่งอกขึ้นมาแล้วนะครับมีทั้ง ไมยราบนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มพวกเบี้ยหญ้าใบแคบนะครับผม นี่นะครับอ้อยตอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่เราฉีดไปแล้วนะครับผลในการฉีดจะเป็นยังไงนะครับ สามวันห้าวันแล้วก็เจ็ดวันนะครับ สูตรนี้สามารถที่จะฉีดทับอ้อยได้เลยนะครับผม แล้วก็มีระยะในการคุมวัชพืชยาวนานต่อไปอีก สี่ถึงห้า เดือนนะครับผม เรามาดูกันครับนี่นะครับสามารถฉีดทับอ้อยได้เลยนะครับในวันนั้นครับเราใช้รถบูมสเปรย์ฉีดนะครับหลังจากฉีดไปนะครับผมนี่นะครับประมาณห้าวันนะครับลักษณะของหญ้าเบี้ยหญ้านะครับเริ่มตายนะครับผมหญ้าอ่อนนะครับส่วนเบี้ยหญ้ามายาลาบนะครับก็ถูกกำจัดนะครับผม สูตรนี้นะครับปลอดภัยต่ออ้อยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวพอฝนตกลงมาตัวยาคุมก็จะออกฤทธิ์ในการคุมวัชพืช ยาวนานต่อไปนะครับนี่นะครับลักษณะ การตายนะครับของเบี้ยหญ้าครับผม โอเคครับการตายค่อนข้างตายดีเลยนะครับตายสนิทเลยนะครับผม นี่นะฮะเหลืองตายเลยสูตรนี้นะครับ ฉีดในลักษณะที่ดินมีความชื้นนะครับผมตัวยาจะออกฤทธิ์ได้อย่างดีที่สุดนะครับผม